แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 26 สิงหาคม 2567 คลิปนี้เราจะมาเปิดวิธีสมัครพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน หรือผูกกับเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะคะ เพื่ออะไร เพื่อรอรับการช่วยเหลือจากโครงการของภาครัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการเยียวยาต่างๆจากภาครัฐ และล่าสุดจะเป็นเงินดิจิตอล Wallet 10,000 บาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ได้ฟันธงนะคะว่าจะโอนผ่านพร้อมเพย์แต่ความเป็นไปได้มีสูงมาก เนื่องจากกลุ่มแรกที่จะได้รับสิทธิ์เงินดิจิตอล 10,000 บาท คือกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเปราะบางมีใครบ้าง มีผู้สูงอายุผู้พิการและสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ซึ่งกลุ่มนี้ผู้ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะโอนเข้าบัญชีทางไหนถ้าไม่ใช่ทางพร้อมเพย์หรือหากมีการเปลี่ยนแปลงการโอนใหม่ อาจจะโอนผ่านแอปหรือใดๆ แต่ก่อนหน้านั้นรัฐเคยประชาสัมพันธ์ให้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลัก เพื่อที่จะไว้รับสิทธิสวัสดิการต่างๆ จากภาครัฐ หรือโครงการต่างๆ จากภาครัฐนะคะ ซึ่งพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนนี้จะสามารถใช้คุณประโยชน์ได้อเนกอนันต์เลยนะคะ แต่ที่แน่ๆ ใครที่ยังไม่ผูกนะ ได้รับสิทธิ์กลุ่มแรกที่จะได้รับเงินนี่รีบไปผูก อย่าลืมนะคะ การลงทะเบียนพร้อมเพย์นั้นสามารถลงกับธนาคารใดหรือเปิดกับธนาคารใดก็ได้ เพียงแต่ว่าจะต้องผูกกับเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะคะ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยผูกพร้อมเพย์ยังสงสัยว่าพร้อมเพย์คืออะไรใช้ทำอะไรนะคะ มาดูกันว่าพร้อมเพย์คืออะไร พร้อมเพย์คือบริการโอนเงินและรับเงิน ที่จะทำให้ธุรกรรมทางการเงินสะดวกและง่ายขึ้น เพียงผูกบัญชีเงินฝากธนาคารที่ท่านมีกับหมายเลขอ้างอิง หรือก็คือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือเบอร์โทรศัพท์มือถือ ในที่นี้แนะนำหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก ดังนั้นแค่รู้หมายเลขบัตรประชาชน ก็สามารถทำธุรกรรมได้เลย ไม่จำเป็นต้องจำหมายเลขบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ โดยพร้อมเพย์มีบริการต่อยอดอื่นๆออกมาเป็นระยะนะคะ เช่น พร้อมเพย์ e-wallet ซึ่งเป็นการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัญชี e-wallet ที่ช่วยให้การโอนเงินระหว่างบัญชีธนาคารและบัญชี e-wallet ของผู้ให้บริการที่ไม่ใช่ธนาคารทำได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ หรือไทย QR Payments บริการจ่ายเงินด้วยการสแกน QR Code ซึ่งช่วยเพิ่มทางเลือกและความสะดวกในการจ่ายเงินมากขึ้น ประโยชน์ของการผูกพร้อมเพย์นะคะ สะดวกรวดเร็วสามารถทำธุรกรรมโอน รับจ่ายเงินได้ตลอด ทุกที่ทุกเวลานอกจากนี้พร้อมเพย์ยังเป็นช่องทางสำคัญ ในการรับเงินสวัสดิการต่างๆจากภาครัฐ รวมถึงการรับคืนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและนิติบุคคล ในกรณีขอคืนเงินภาษีเงินได้นิติบุคคล ต้องผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขทะเบียนนิติบุคคลนะคะทำให้ประชาชนและภาคธุรกิจได้รับเงินจากภาครัฐอย่างรวดเร็วและทั่วถึง ปลอดภัยในแง่ของการลดการใช้เงินสดทำให้ผู้ใช้งานไม่ต้องพกเงินจำนวนมากติดตัว อีกทั้งระบบกลางพร้อมเพย์ยังมีความมั่นคงปลอดภัยเป็นไปตามมาตรฐานสากลที่ได้รับการยอมรับนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าอยากลงทะเบียนพร้อมเพย์ท่านจะต้องทำอย่างไร ก่อนอื่นที่จะลงทะเบียนพร้อมเพย์ได้นะคะ จะต้องมีบัญชีธนาคารใดธนาคารหนึ่งก่อน หลังจากนั้นจึงลงทะเบียนผูกบัญชีธนาคารเข้ากับพร้อมเพย์โดยสามารถเลือกได้ว่าจะผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขอ้างอิงใด เช่น หมายเลขบัตรประชาชนหรือโทรศัพท์มือถือในที่นี้แนะนำเป็นหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ ในกรณีที่ต้องการรับเงินสวัสดิการต่างๆจากภาครัฐ จะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้น ในขณะที่หากต้องการความสะดวกในการรับโอนเงินจากผู้อื่นได้ง่ายๆ ไม่ต้องจดจำเลขบัญชีธนาคาร อาจเลือกผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขโทรศัพท์มือถือได้นะคะ การลงทะเบียนพร้อมเพย์นั้นสามารถดำเนินการได้ที่ธนาคารทุกสาขา โดยมีขั้นตอนที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละธนาคารนะคะ นอกจากนี้ธนาคารส่วนใหญ่ยังมีช่องทางอื่นเพิ่มเติม นอกเหนือจากสาขาธนาคารด้วย เช่นการลงทะเบียน mobile banking internet banking ตู้ ATM หรือ call center นะคะ ในส่วนของการลงทะเบียนของแต่ละธนาคาร ก็สามารถไปเลือกดูของแต่ละธนาคารได้นะคะ ว่าวิธีการลงจะเป็นเช่นไร แตกต่างกันอย่างไร จริงๆแล้วไม่แตกต่างกันมาก เมนูก็คล้ายๆกันเลือกเข้าไปแล้วก็1ลำดับที่ 1 2 3 4 5 ก็จะไม่ต่างกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ได้รับสิทธิ์รับเงินดิจิตอล Wallet 10,000 บาท เป็นกลุ่มแรก โดยจะมีการโอนเงินหมื่นภายในเดือนกันยายนนี้ ใครที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน แนะนำด่วนเลยนะคะ รีบไปผูกเอาไว้เพื่อที่จะใช้รับเงินนะคะ และไม่ต้องถามนะ รัฐบาลยังไม่แถลงเลยทำไมจะต้องรีบผูก การผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนมีคุณอเนกอนันต์มหาศาลนะ ไม่ผูกคุณจะเสียใจไม่รู้ด้วยนะ อัปเดต 26 สิงหาคม 2567